สบายดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้สาวไผ่ก็ออกมานาพี่น้องจ้า นี่เลย เฮาก็จะมาเก็บลูกงิ้วพี่น้อง เขาจะเอิ้นหมากงิ้วพี่น้องจ้า บ้านสาวไผ่เอิ้นหมากงิ้ว เป็นตากกมันหักแท้อันนี้นะ มันแก่แล้ว เฮาก็เริ่มพาดเอาเลยพี่น้องจ้า นี่มันแก่แล้ว เฮาก็พาดเอาเลย เฮาก็ไปแกะนวลแกะในมันออกมาพี่น้อง แล้วก็เอาไปตากไว้พี่น้อง มันแห้งแล้ว แล้วเฮาก็เอาไปยัดหมอน ยัดเสื่อพี่น้องจ้า นี่ นี่เลย ลงไปแล้ว ตกตะพึดตะพือพุ้น ปกติมันคือบ่ได้เหนียวปานนี้วะ นี่ผู้ต่อยกับแล้วพี่น้อง พ่อเจ้าคือบ่ถ้าปิดตอนค่ำๆ บ่ ฮะ ฮะ แล้วอยู่ดอก มันแดดนี่แล้ว แนมบ่เห็นนี่ สิอันนั้น สิต่อยแล้วก็แกะเลยใช่บ่ แน่ แล้วอยู่ดอก เท่านี้หนึ่ง กองตุ้นพูนเลย
ต่อยเบิดคู่กกเลยบ่
หนึ่ง สอง สามกก สี่กก ห้ากก หกกก เจ็ดกก กกอยู่เทิงบ่ได้ต่อยแล้ววะ ฮะ ยังติ แนมไปยังบ่ได้เห็นหมากแกบ หมากอันนั้นมันซ้ำ มันยังบ่ได้เป็นสีซ้ำ ยังเขียวอยู่ ช่วงเที่ยงหั่น หมาน้อย <laughs> แก้มไข่ จักมันยังตอดแก้มมัน ฝนหากะตกพี่น้องเอ้ย สองเฒ่าเพิ่นมาหาหน่อไม้มื้อวะ มื้อเนอนี้นะพี่น้อง เหนียวเนาะ ไฟไหม้ ขูดขา ขา บ่ กกงิ้วมันผ่อยกระเดาะอย่าขึ้นนะ บ่แล้วจังพาด คันฝนตกแฮงๆ อีกบาดหนึ่งนะ ซ้ำสิกินหน่อไม้นะ ໄຟໄໝ້. ນີ້ນະ ອີພໍ່ ໜໍ່ໄມ້ນະ ຊຸມເຈົ້າໄປຫາແນວໃດ ຈັ່ງບໍ່ເຫັນໜໍ່ໄມ້ ບໍ? ຮະ? ພໍ່ ພໍ່ ຊຸມເຈົ້າໄປຫາແນວໃດວະ ນີ້ນະ ໜໍ່ໄມ້ນະ ຕຸປູຕະໂປດຢູ່. ໂອ້ຍ ນີ້ນະ ໜໍ່ໄມ້ຫັ້ນ ຜູ້ເຖົ້າມາຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ ອັນນີ້. ຜູ້ ມັນຫາກະປົງໜໍ່ໄມ້ນະ. ອ້າວ ໃຜປະໂທມາເນາະ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ເຖົ້າມາຫາໜໍ່ໄມ້. ປາດ ອີພໍ່ເອີຍ ເບິ່ງແດ່ໜໍ່ໄມ້ນະ ຄືກັກຊາກຢູ່ ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່. ໂຕນັ້ນພຸ້ນ ສອງອັນສາມອັນລຽງກັນໃສ່ຫຼາຍຢູ່. ປາດ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ ມັນຂຶ້ນຕາມແໜງມັນນະ. ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນກະລຸ່ມກໍມີ. ໂອ້ຍ ສະອອນເດ. ເລາະເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນເດີ ມື້ອື່ນຊິມາເອົາ ຄັນມັນມີກໍໄດ້. ມື້ອື່ນດຽວຊິອອກມາຫາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຄຸນພໍ່ກັບຄຸນແມ່ເພິ່ນບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິໄປອັນນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຊິໄປປິດໝາກຖົ່ວດິນກ່ອນບັດນີ້ນະ. ເຂົາເຈົ້າສັ່ງຖົ່ວດິນພີ່ນ້ອງ ຄັ້ງໜຶ່ງ. ໄປ ໄປປິດໝາກຖົ່ວດິນໄປ ເອົາຖັງໜຶ່ງ ຖັງໜຶ່ງກໍເພື່ອຊິເຕັມໄດ້ພໍ່ເອີຍ. ຮະ? ນາງລາວຊິໄປຝາກໝູ່ລາວບໍ? ລາວຊິຊື້ເອົາເປັນໂລເອົາ ລາວຊິໃຫ້ເຮົາປິດໃຫ້ ເອົາຖັງໜຶ່ງລາວວ່າ. ໄປ ປ່ຽນແຜນບັດນີ້ ປິດໝາກຖົ່ວດິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ງາມບໍ່?
ແຂ່ງຄວາມງາມແນວໃດ?
ຫຼືວ່າຊິແຂ່ງຄວັນ? ແຂ່ງຄວາມງາມ
ພີ່ນ້ອງ ເກມພິກພີ່ນ້ອງຈ໋າ <laughs> ວ່າຊິມາອັນຕ່ອຍບັກງິ້ວ ເພິ່ນໄດ້ມາຂວັດບັກຖົ່ວດິນ.
ແຂ່ງຄວາມງາມ
ເອົາກະຖັງໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ.
ຂຶ້ນຊື່
ນີ້ ໝາກຖົ່ວດິນເຮົາ.
ແຂ່ງຄວາມງາມກໍຂຶ້ນຊື່.
ອໍ
ແຂ່ງຄວັນກໍເບິ່ງເອົາຄວັນມັນ ຕັ້ງເວລາກໍຈັບ
ແບບວ່າ ຈິ້ວຂຶ້ນແລ້ວມັນຕົງຂຶ້ນເລີຍນະພໍ່.
ມັນຕົງກໍເລີຍໄລ່ເອົາ ບັດນີ້ຈັບເອົາເວລາມັນ ເວລາໃຜຫຼາຍຄົນນັ້ນຊະນະ.
ເອີ ຈະພໍເຫັນເຂົາເຈົ້າຈັບເວລາ.
ເອີ ນີ້ແຂ່ງໄຟ ມັນແຂ່ງຄວາມງາມກໍເບິ່ງເອົາມັນຊື່ ຄັນຂຶ້ນຊື່ເລີຍກໍ
ອຸປະກອນກໍຍັງບໍ່ພ້ອມປານໃດພີ່ນ້ອງ ຖົງມືກໍບໍ່ມີ ໝວກກໍບໍ່ມີ ເສື້ອແຂນຍາວ ໂສ້ງຂາຍາວບໍ່ໄດ້ໃສ່. ອິ້ວ ມັນກະທັນຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ບັນຍາກາດກໍໃກ້ຊິຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ไม่ยังผมบ่ใส่หมวกแล้วบัดนี้
คิวปิดนะความ
เอาทางหลังผัดจงไว้ยังเธอ
ว้าว
บ้าบ่ ก็เอาแต่พี่ไปพุ่น ได้อยู่กระทั่งหนึ่งอันนี้นะแปลงนี้นะ เมื่อนี้บ่มีหอดไผอันนั้นพี่น้องเอ้ยบ่มีหอดไผสั่งบักถั่วดินเลยบ่ได้เงินมื้อนี้นะ บ่มีหอดเงินโอ้ ไผก็บ่มาสั่งบักถั่วดินบ่สิก้นให้นี่ บ่ได้เงินใช้เนาะพี่น้อง ก็เจ้าพักสงกรานต์ไผก็ บ่อยากได้บ่ <laughs> ไผก็บ่สั่งแน่บ่บ่ได้แพงดอก <laughs> บักถั่วลินบักถั่วลิน เก็บปิดกับพี่น้องเอ้ยมันสิค่ำแล้วกลับแล้วพี่น้องบัดนี้ค่ำเลย นี่เฮาก็ได้ กระทั่งหนึ่งพี่น้องนี่ได้จกหนึ่งเฮาก็สิเอาเมื่อบ้านเอาไว้ คุณนายเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นสั่ง ไปนี่เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นกระสอบงิ้วพี่น้องอันนี้คุณพ่อเป็นคน เอามาพี่น้องตัวนี้ เลยเอาก็จะเมื่อปอกอยู่เฮือนพี่น้องเมื่อแกอยู่เฮือน หอดไก่สีหอดเฮือนเฮาแล้วประมาณนี้พี่น้อง จนค่ำจนมืดพี่น้องก็เพื่อเฮ็ดหยังเฮ็ดหยาแล้วพี่น้อง จนค่ำจนมืดเลย โอ้ย บรรยากาศเสียงนกเสียงหนูฮ้องพี่น้อง อีเกิ้งขึ้นนะ อะไรคือบ่หมด ป๊าดเถอะ ได้ คือได้แนวลินทักได้ให้นะสาวลินน้ำได้เด้อ เท่าไรยาย
350ได้
เอาไปซื้อใส่เนี่ย
ฮะ
ซื้อใส่
ซื้อใส่ นี่แหละ
บอก
ซื้อน้ำเหล้า
เอาคือบ่เห็นมีสะ
ก็สูบให้
อ๋อเออคือบอกสีชมพูติ
เอานี่แหละเอาไปแล้วมันปลูกไปไว้ไรหรอ
ตะวันดีใจบ่ได้เลยเจ้าสิครับจะได้บ่บัดพี่บ่าหลาย
โอ้ยบ่ได้เกินความสามารถ
ตะวันจับดีๆเด้อ อ้าวมันสิบังมึงพาหลาน <laughs> โอ้ย อย่าขับไวหลาย โอ้ย
ร้านผมว่ายังยกไป
เว้ยบริจักญาติเฮ้ยจะประจัดดีใจ เท่าไรยาย
350
350แพงเนาะ อันใหญ่ได้สักเท่าไร
ใหญ่เอาไปใหญ่เลย
บ่ถามมึงแล้วก็ถามมึง
350เอ้า มันก็ตัวนั้นมี
ยายเพิ่นไปซื้อของให้ร้านเพิ่น
แล้ววันก็แถมมันนี่
แถม
เออ กูขอเออว่ามันกูขอกูซื้อ ว่ามาให้แน่ดอก สิไปกรีดหมดแล้วว่าแถมเลยแล้วว่า
<laughs> พ่อแถมนั่นแหละ
แถมแม่เลยเออขอบใจหลายๆว่ะ
ร่างเบียงยังบ่ได้มาส่งเรา
มาสิใช้อีกอันนี้
จ้าพี่น้องสะพายสิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหลายคลิปต่อไปนี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย